โอเค คราวนี้เรามาดูว่าแล้วลบ 0.2 มาจากไหนนะครับ เมื่อตัวนี้ใช้ 1 แต่ตัวนี้ถูกใช้ 2 เห็นไหมครับเนี่ยเลข2เนี่ยมันคือสัดส่วนของมัน ตัวนี้ใช้ตัวนี้เกิด 1 ตัวนี้ก็เกิด 2 ตัวนี้ถ้าตัวนี้ใช้ 1 ตัวนี้ก็ต้องใช้ 2 เนี่ยเลขข้างหน้ามันเป็นเลขสัดส่วนของโมลนะครับนะเพราะนั้นถ้ามันใช้ไป 0.1 ตรงนี้ก็ต้องลบด้วย0 จุดอะไรครับ 0.2 ส่วนตรงนี้เป็นเลข 1 แสดงว่ามันก็ต้องเกิดขึ้นมา 0.1 เห็นไหมครับมันเป็นสัดส่วน อันนี้เลข 1 ถ้าตรงนี้เป็น 1 มันคือ 0.1 อันนี้เป็นเลข 1 ก็ต้อง 0.1 อันนี้เป็นเลข 2 ก็ต้องเป็น 0.2 แต่ถามว่าทำไมถึงต้องเป็นลบเพราะว่ามันเป็นสารตั้งต้น มันจะถูกใช้ให้เพื่อให้เกิดเป็นตัวนี้นะครับใช้ให้เป็นเกิดเป็นสารข้างหลังนะครับเป็นเกิด เพราะนั้นเวลามันเกิดก็ต้องอะไรครับหมดไปเวลาหมดไปให้ใช้เครื่องหมายติดลบแบบนี้นะครับโอเคไหมสองบรรทัดนี้เป็นเรื่องราวของสมดุลเคมีที่เราเคยเรียนมาตั้งแต่ม.5 เคมี1นะครับเคมี2เรียนมาหมดแล้วนะครับเพราะนั้นบรรทัดนี้เพียงแค่ เปลี่ยนสมการเป็นไอออนแค่นั้นเองนะหลักการยังใช้เหมือนเดิมเพราะนั้นบรรทัดที่3ก็คือบรรทัดสมดุล หลังจากที่เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยก็เป็นบรรทัดที่3ออกมาตรงบรรทัดที่3เนี่ยมันมีคำว่าสมดุลขึ้นมาละ เพราะนั้นเมื่อเห็นสมดุลปั๊บ เห็นสมดุลที่ไหนครูบอกแล้วให้เขียนค่า k ที่นั่นนะครับนะโอเคไหมเห็นสมดุลที่ไหนก็ให้เขียนค่า k ที่นั่นเพราะฉะนั้น ตรงนี้จึงเขียนค่า k ลงไปได้เลยนะครับนะเขียนลงไปได้เลย ลบตัวนี้ออกนะครับนะเดี๋ยวหาพื้นที่หน่อยนึง โอเค เพราะฉะนั้นตรงนี้เมื่อตรงนี้เป็นสมดุลเพราะนั้นบรรทัดนี้เขียนค่า k ได้เลย ค่า k มีค่าเท่าไหร่ครับ ท่องไว้เอาข้างหลัง ยกกำลัง1ใช่ไหมเอาข้างหลังยกกำลัง1ก็แสดงว่าเอาสารตัวนี้ ยกกำลัง1นี่ไงเอาข้างหลังยกกำลัง1โอ้ เอาเขียนค่า k ตัวแรกก่อนค่า k ตัวแรกเนี่ยเราต้องหาจากตัวนี้นะ แล้วหารด้วยอะไรครับ หารด้วยเอาข้างหลังยกกำลัง1หารด้วย อันนี้ silver ยกกำลังอะไรฮะยกกำลัง1อันนี้ต้องยกถูกยกกำลังแล้ว ยกกำลัง2ตัวนี้ต้องยกกำลัง2นะครับเพราะนั้นเราก็จะได้ตัวเลขออกมาเป็นตัวเลขออกมา1ตัวนะครับคืออะไรครับ 0.1 ถูกยกกำลัง1นะ 0.1 ยกกำลัง1หารด้วยอะไรครับหารด้วย อันนี้คือ0ละเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามีเริ่มต้นมีอยู่ 0.1 ถูกใช้ไปลบ 0.1 เพราะนั้นมันก็เหลือ0ถูกไหม เหลือ0ตรงนี้ก็คือ0ก็ไม่ต้องคิดแล้วไม่มีอะไรละนะไม่มีอะไร ส่วนตรงนี้คืออะไรครับ อันนี้คือ เริ่มต้นมีอยู่3แต่ถูกใช้ไปลบ2 0.2 เพราะนั้นตัวนี้ก็คืออะไรครับ แล้วก็กลายเป็น 2.8 นะ 2.8 นะตัวนี้คือค่า 2.8 ไม่ต้องคิดแล้วอันนี้ 2.8 ถูกยกกำลังด้วยอะไรครับถูกยกด้วยกำลัง2โอเคนะ เพราะนั้นเมื่อหารกันออกมาก็จะได้ออกมาเท่ากับตัวนี้ค่านี้นะครับนะ โอเคไหมนี่คือ ค่า k อันนี้ก็ทีนี้ค่า k นี้มันจะไม่เปลี่ยนเลยนะครับในสมการเดียวกันยกเว้นเรากลับข้างค่า k มันก็จะกลับเป็นเศษส่วนกันถูกไหมอันนี้คือค่า k มันจะเป็นตัวนี้เลยเห็นไหมนะอันนี้คือที่มาของค่า k ก็คือค่า k formation เท่ากับ 1.7 คูณ 10 กำลัง 7 โอเคจำไว้นะเดี๋ยวเพราะเราต้องเอาค่า k นี้ไปใช้ในตอนต่อไปนะครับตอนที่เหลือเนี่ยยังไม่ถึงคำตอบเลยนะครับยังไม่ถึงคำตอบเลยโอเค พอเราได้ค่า k มาปั๊บนะค่า k ออกมาในสมการที่1นะครับนะ ทีนี้เขาบอกเขาไม่เสร็จแค่นั้นไงนักเรียนนักศึกษาเขาไม่เสร็จแค่นั้นเนี่ยเขาบอกว่าแล้วเติม silver ลงไปอีกนะนี่คือหลักการเติม silver ลงไปอีกนะเพราะนั้น ในตอนที่1นี้ครูขอลบออกเพื่อจะได้ไม่ดูให้มัน ง่ายๆนิดนึงดูให้มันง่ายๆนะไม่ต้องเกะกะมากนะเพราะมันมี2ตอน โอเคไหมทีนี้พอมาถึงตอนที่2ปั๊บขออนุญาตตัดมาตอนที่2ให้ดูนะ ตอนที่2คือตรงนี้นะครับนะตอนที่2คือตรงนี้ อันนี้ตอนนี้เราได้ k ออกมาแล้วนะค่า k ออกมาตอนนี้หา k ออกมาแล้ว ซึ่ง k คือเท่าไหร่ครับเขาให้มาเนี่ยเท่ากับ 1.7 คูณ 10 กำลัง 7 นะครับนี่บรรทัดนี้ สามบรรทัดแรกเนี่ยครับได้ตัวนี้มานี่2บรรทัดหลังนี่ก็คือมีการใส่ silver ลงไปอีกนะใส่ silver ลงไปอีกเราก็ไม่รู้ว่าจะใส่เท่าไหร่เราก็เลยสมมติว่าใส่ไปเท่ากับ x เห็นไหมครับเนี่ยสมมติว่าใส่ลงไป x อันนี้คือบวกเข้าไปนะใส่เข้าไปคือเพิ่มเข้าไป บวก x เข้าไปเดิมมันหมดไปแล้วใส่เข้าไป x มันก็เลยเหลืออยู่ x ใช่ไหมครับมันก็เลยเหลือ x ที่สมดุลพอเปลี่ยนเสร็จปั๊บมันก็จะเข้าสู่สมดุลใหม่ อันนี้คือตอนที่2เห็นไหมเริ่มตอนแรกหมดแล้วนะ เป็นศูนย์แล้วแต่โจทย์บอกว่าแล้วเติมลงไปอีกเห็นไหมแล้วเติมลงไปเนี่ยเติมจำนวนหนึ่งซึ่งจำนวนเท่าไหร่ไม่รู้ก็ให้สมมุติว่าเป็นจำนวน x ก็แล้วกัน มันก็เป็น x นะแล้วก็ใส่ x เข้าไปบวก x ตอนนี้เป็นไม่ลบนะครับเป็นบวกแล้วเพราะเราใส่เข้าไปไงใส่ x มันก็เลยออกมาเป็น x นะเพราะ x บวก0ก็จะได้ x ทีนี้ เวลาใส่เข้าไปนะครับเมื่อใส่ปั๊บ ผลิต เมื่อตัวนี้ ใส่เข้าไป x แต่ตรงนี้ไม่ได้ใส่เกิดอะไรขึ้นครับเกิดความ ผิดพลาดขึ้นมาแล้วตรงนี้ต้องเป็นเครื่องหมายลบนะไม่ใช่เครื่องหมายบวกเป็นลบนะ เพราะอะไรครับเพราะเขาใส่ตัวเดียวไม่ได้ใส่หลายตัวเนี่ยใส่ตัว silver ตัวเดียวโจทย์บอกได้ใส่แอมโมเนียไหมไม่ได้ใส่นะแอมโมเนียมีอยู่แล้วเนี่ย มันไม่ได้ใส่นะเพราะนั้นเมื่อตัวนี้เป็นบวกตรงนี้ต้องเป็นลบนะครับนะเราบอกแล้วว่าใครก็ตามที่อยู่ข้างหน้า เราจะต้องใส่เครื่องหมายเป็นอะไรครับเป็นลบให้ส่วนคนที่อยู่ข้างหลังเราจะใส่เครื่องหมายเป็น บวกให้นะครับดังนั้น ตรงนี้ น่าจะเป็น สลับกันแล้วนะสลับกันแล้วเมื่อตัวนี้เข้าไปมันก็ทำปฏิกิริยากับแอมโมเนีย แอมโมเนียก็ต้องถูกหายไปจำนวน 2x แล้วก็ต้องเกิดสารตัวนี้ขึ้นมาบวก x นะครับโอ้ตัวอย่างนี้รู้สึกว่าจะ เครื่องหมายนี้กลับกันหมดเลยนะเกิดอะไรขึ้นนะครับนะ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นบวก x ตัวนี้ก็ต้องกลายเป็น 0.1 บวก x โอเคไหม 1.1 บวก x ดังนั้นเราจึงหาค่า k โดยการอะไรแสดงว่าที่สมดุลใหม่ไหมสมดุลนี้คือสมดุลใหม่แล้วสมดุลใหม่ก็คือบรรทัดนี้สมดุลใหม่เพราะนั้นสมดุลใหม่ก็คือมีหน้าคือ x แล้วก็หน้าก็คือตัวนี้นะตัวนี้ก็คือต้องเป็น 0 2.8 ลบด้วย 2x นะครับไม่ใช่บวกเป็นลบนะลบลบลบ เท่ากับ 0.1 บวก x เพราะนั้นเราก็จะเอาอะไรครับด้านหลังคือตัวนี้นะด้านหลังคือตัวนี้นะ 0.1 บวก x 0.1 บวก x ตัวนี้เป็นบวก x นะเครื่องหมายบวก x ถูกยกกำลังด้วยอะไรเมื่อเลขตรงนี้เป็นเลข1ดังนั้นต้องยกกำลังอะไรฮะ ยกกำลัง1นะยกกำลัง1แล้วก็คูณด้วย2ตัวหน้าหน้าอันนี้ก็คือ x เห็นไหม x ก็ยก x ไม่มีเลขเลขหน้าคือเลข1ตรงนี้เลข1นะครับนะไม่ใช่ตัวนี้เลข1นะเมื่อหน้ามันเป็นเลข1เพราะนั้น x ก็ต้องยกกำลังอะไรครับยกกำลัง1แล้วก็คูณด้วยอะไรครับ 2.8 ลบ 2x เห็นไหม 2.8 ลบ 2x ตัวนี้เห็นไหมตัวนี้เป็นตัวนี้ถูกนะครับตัวนี้ถูกตัวนี้ก็ยังผิดอยู่นะครับนะ ตัวนี้เอามา อันเดียวกัน อันนี้กับอันนี้คืออันเดียวกัน บรรทัดนี้เอามาทำไมตัดทิ้งซะบรรทัดหนึ่งเดี๋ยวงง เอามาทำไมลอกก๊อปแล้วก๊อปอีกนะครับนะ ตรงนี้ตัดทิ้งเลยเนาะบรรทัดนี้ไม่มีมันซ้ำกันเนี่ย มันซ้ำกันกับอันบนนะครับนะ เนี่ยเพราะนั้นเป็นตัวนี้นะจากนั้นเราจะเห็นว่ามันติดค่า x อยู่นะค่า x อยู่ ตรงนี้คือความยากของการแก้สมการนะครับนะเพราะว่ามันไม่ใช่เคมีแล้วลูกมันเป็นคณิตศาสตร์นะเป็นแคลนะครับนะเราก็ยิ่งถนัดแคลกันอยู่ด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นเวลาแก้สมการหาค่า x ออกมาเนี่ย จากสมการนี้เห็นไหมในนี้มี x มีติด x อยู่ตัวเดียวค่า kf ก็รู้เนี่ยแสดงว่าไอ้ตัวเนี้ย มีค่าเท่ากับตัวนี้ถูกไหมเนี่ยสองตัวนี้มีค่าเท่ากันเนี่ย จากนั้นหาค่า x ออกมาคำตอบคือ x เนี่ยคำตอบ x ได้มาแล้ว นี่คือที่มาของความยากเราต้องไปซ้อมหาว่ามันได้เท่านี้จริงไหมนะครับนะ หา x ออกมาเท่านี้จริงไหมพอเราได้ x มาปั๊บ x คือใครครับ x ก็คือ silver เพราะนั้นตอบ silver ได้ไหม silver มีค่าเท่ากับอะไร silver มีค่าเท่ากับ x เห็นไหมตอบได้ x ถ้าเรารู้ x เราก็ตอบ silver ได้ส่วนเจ้าไอออนเชิงซ้อนตัวนี้มันมีค่าเท่าไหร่ครับมันมีค่าเท่ากับ 0.1 บวก x เพราะนั้นถ้าเรารู้ว่า x เท่านี้เราก็เอา1ไปบวกเข้าไปเอา 0.1 ไปบวกเข้าไปอีก เราก็ตอบเนี่ยเพราะนั้น ของไอออนนี้ก็จะครับ 0.1 0.1 บวกกับ x เนี่ยคำตอบของตัวนี้นะครับ คำตอบของนี้เท่ากับอะไรครับ ตอบอันนี้ตอบเท่ากับ 0.1 เห็นไหมอันนี้ตอบเท่ากับ 0.1 แต่อันนี้ตอบเท่าไหร่ครับตอบว่า ตอบเท่ากับ 0.1 บวก x แล้ว x มันคืออะไร x มันคือ 7.5 x มันคือ 7.5 คูณด้วย 10กำลังลบ10 10กำลังลบ10เนี่ยเราว่าน้อยไหมน้อยแทบน้อยมากๆถูกไหม ตั้งลบ10อ่ะลบ10นะ เพราะนั้นไอ้ค่าประมาณโดยประมาณเนี่ยมันก็น่าจะไม่เกินไม่น่ามันน่าจะเป็น 0.1 0000 อีก 8-9 ตัวนะประมาณเนี้ยนะหรือออกมาเนี่ยสมมติออกมาเป็น 0.001 อย่างเงี้ยเข้าใจไหม นี่คือนี่แสดงว่าไอ้ค่าเนี่ยมีค่าประมาณ 0.1 เกิน 0.1 มาอีกนิดหนึ่งเท่านั้นเองนะครับนะ โอเคไหมนะครับอันนี้คือการคำนวณซึ่งก็บอกว่า ข้อนี้จะออกข้อสอบ ซ้อนกันมา ย้อนไปก็10 ปีซ้อนแล้วครับเนี่ยลองดูกันแล้วกันว่ามัน ทำความเข้าใจ คราวนี้มาดูอีกอันหนึ่งหัวข้อหนึ่ง ผลของการเกิดไอออนเชิงซ้อนต่อการละลายคำว่าการละลายนะครับ การละลายนี่เรามักจะใช้คำว่า มักจะเกี่ยวข้องกับ KSP KSP นะครับแล้วก็ค่า ของการละลายนี่ มักจะใช้ตัว S นะ S ย่อมาจากอะไรครับ S ย่อมาจาก solubility นะครับนะ soluble นะครับ solubility ลิก่อนนะลิก่อนลินะเขียนลินะลินี่ แล้วก็ตี้นะครับตี้ เนี่ยเพราะนั้นเขาเรียกว่าตัว S นะคำนวณหา S นะเนี่ย ค่า S คือค่าการละลายนะครับนะ เพราะนั้นค่า KSP มาจากไหนครับค่า KSP นี่ถ้าเขียนเป็นรูปทั่วไปก็คือมักจะเป็นอย่างนี้นะครับ ของแข็ง ข้างหน้าแข็ง ข้างหลังจะเป็น AQ บวก กับ AQ ลบนะ อันนี้ แน่ๆเลยเขาจะเรียกอันนี้ว่าสังเกตนะครับถ้าตัวหน้าแข็งมีแข็งเมื่อไหร่นะครับสังเกตแข็งปั๊บแล้วข้างหลังเป็น AQ บวก AQ ลบเนี่ยเราจะเขียนค่า K ออกมาเลย K เราเรียกว่า KSP เนี่ย SP เพราะนั้นเราก็ยังใช้หลักเดิมคืออันนี้มันมีการลูกศรไปกลับด้วยนะครับไปกลับเนี่ยโอเค ลืมนะปกติเราจะเจอแต่ลูกเดียวนะตอนนี้ถ้าเราเขียนไปกลับเนี่ยบางทีก็เผลอลืมนะครับนะมีลูกศรไปกลับทันทีที่เห็นลูกศรไปกลับหรือเห็นสมดุลปั๊บจะมีค่า K ขึ้นมา1ค่าทันทีแต่ค่า K นี้จะถูกเรียกว่า KSP เพราะ ถ้าเริ่มต้นข้างหน้าด้วยของแข็งเมื่อไหร่นะให้จำไว้เลยนะ ข้างหน้าถ้าเห็นข้างหน้าเป็นของแข็งให้เรานึกถึงค่า KSP ทันทีนะครับนะเพราะฉะนั้นค่า KSP จึงประกอบด้วยอะไรครับเอา AQ เอา AQ เอาคือ เอาตัวหลังเนี่ยอันนี้คือตัวหน้าถูกไหมมันก็เหมือนเดิมนะใช้หลักการเดิมเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับนะเพียงแต่ว่าถ้าข้างหน้าเป็นของแข็งเราจะเรียกมันเป็นพิเศษว่า KSP เท่านั้นเองนะครับนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ ถ้าเปรียบไปก็เหมือนที่ครูอธิบายไปคืออะไรครับอันนี้คือข้างหน้าข้างหน้ามีตัวเดียวแต่ว่าแล้วก็แข็งซะด้วยนะแล้วข้างหลังก็คือตัวนี้ตัวหลัง แล้วก็บวกด้วยหลังนะครับเพราะนั้นให้เปลี่ยนเครื่องหมายบวกเป็นเครื่องหมายอะไรก็เครื่องหมายคูณเนื่องจากข้างหน้ามันเป็นของแข็งนะเป็นของแข็ง แข็งเมื่อไหร่ต้องทำไมครับถ้าเป็นของแข็งเมื่อไหร่ก็ตัดทิ้งเห็นไหมเพราะฉะนั้นค่า K ถึงออกมาก็คือเอาหลังคูณด้วยหลัง จบนะเอาหลังคูณหลัง นะถ้ามันมีเลขอยู่ก็ยกกำลังไปแต่ถ้าไม่มีเลขก็คือหลังคูณหลังสมมติตัวนี้เป็นเลข2สมมตินะตัวนี้เป็นเลข2ตัวนี้ก็ยกกำลังอะไรครับยกกำลัง2ถ้าตัวนี้เป็นเลข3ก็ยกกำลังอะไรครับยกกำลัง3แต่ถ้าไม่มีเลขอะไรก็ไม่ต้องยกกำลังเลยเห็นไหมเนี่ยเขาเรียกว่าค่า KSP ไม่ต่างอะไรจาก K ธรรมดาเลยเพียงแต่ว่ามันต่างแค่ถ้าข้างหน้าเริ่มต้นแข็งเมื่อไหร่นะครับ เขียนจากเริ่มจากแข็งเมื่อไหร่เราจะเรียกว่า K อะไรครับเรียกว่า KSP ทันที